คีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ อาแทคา
คำเตือนวิดีโอนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเด็กๆ การพนันเป็นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าไม่ไหว ก็เติมเลยจ้า
กราบสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเจ๊ถั่วเน่าปลาพารวยกันอีกแล้วนะทุกคน มาวันนี้เรามาเสิร์ฟกับภาคสามกันดีกว่านะจ๊ะ หลังจากภาคสี่มาสามวันแล้วทุกคน โอ้โห เราก็กลับมาอยู่ภาคในตำนานกันดีกว่าเนาะทุกคน มาของเจ๊ก็จะอยู่มุมขวาล่างนะทุกคน พี พี ศูนย์ศูนย์ศูนย์นั่นเอง นี่ ยิงปืนสองหัวกันไปเลยเนาะ เออ เมื่อวานก็โอ้โห โชว์ดิฟ ตุกๆไป แต่ว่าล่าคะแนนไม่ไหวนะทุกคน เออ เจอแต่ตัวถึกๆ สุด สุดๆไปเลยนะทุกคน ก็เลยแบบว่า วันนี้ขอกลับมาเล่นภาคในตำนาน ตอนแรกว่าจะเล่นภาคสองแหละ เออ ภาคแบบหอผู้เล่นมือใหม่อะไรอย่างงี้ เออ เราก็เลยแบบ เล่นภาคสามดีกว่า แล้วกัน เดี๋ยววันอื่นค่อยว่ากันเนาะทุกคนเนาะ นี่เปิดไปเลย ปืนสองหัว เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาปืนหัวเดียวแล้วกัน เรายิงไปก่อน เล่นแบบว่าจนคุ้มอ่ะ เออ เอาซะงงเลย เล่นจนคุ้มอ่ะ เฮ้ย มาแล้ว เจอกับด่านปลาหมึกนี่ก็ ยังซีเรียสอยู่นะทุกคน เพราะว่าค่อนข้างที่จะถึกพอสมควร เออ แต่ไอตัวเต่ามังกรไฟนี่ก็ยังยังยังให้เราอยู่ แต่ปลาหมึกนี่โอ้ ถึกอึดแน่นมากค่ะ อืม เออ กิ้งมาเลยจ้านอน เออ มาต่อ สุดแสนระทม โอ้ เลเซอร์บีมก็มาแล้วนี่ยิงไปเลย ปุ่มไปเลยจ้า ร้อยกว่าบาท เป็นของคุณนะ อ่า ไปต่อ ไม่เน้น ไม่เน้นเก็บคะแนนเน้น เน้นเสียคะแนนนะคะ เออ ก็ถ้ามันจะได้เดี๋ยวมันก็ได้เองเนาะ ถ้าไม่ได้ก็ ยิงยังไงก็ไม่ได้ทุกคน เวลาเล่นเกมพวกนี้ก็เผื่อใจไว้นิดนึงนะ เล่นแบบสนุกสนุกไปมันก็ไม่มีอะไรแบบว่าเฟลหรอก มันก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ว่าถ้าเล่นแบบว่า เออ เล่นแบบว่าต้องการนู่นนี่นั่นน่ะ มันก็จะเฟลในใจ บ้างล่ะ เอ้ย นี่เจ๊ก็ยิงไม่แตกก็ไม่ได้แบบรู้สึกสิ้นหวังอะไรขนาดนั้นนะทุกคนก็มี มีแบบว่าปล่อยโฮเนสนึงนะทุกคนแต่ว่า <laughs> ก็ไม่ได้รู้สึกสิ้นหวังกับตัวเองขนาดนั้นเนาะมันเป็นเกมแบบวัดดวงอะ โอ้โหอีเจนี้เจข้างบนนี่คือเล่นกันอยู่สองคนนะทุกคนอีเจข้างบนก็คือ เล็ง เล็งไม่หวั่นไม่ไหวเลยทุกคนเอ้ยเล็งแบบจะเออจะเอาคนเดียวอะเออ ชีวิตนี้ก็คือไม่เอาอะไรแล้ว เอ้ยมาสองตัวแล้วมามา เอาดิ ขึ้นมาเลยตัวที่สามอะ รออยู่นะจ๊ะ เฮ้ย ก็คือปืนเลเซอร์มันมัน เจาะจงตัวละครได้นะทุกคนตัวไอ้ปลาอะไรเงี้ยได้ แต่ว่าถ้าปืนพวกกระสุนที่เจ๊กำลังใช้อยู่มันเจาะจงไม่ได้เนาะมันล็อกไม่ได้ มันมันยิงสนุกกว่านะสำหรับเจ๊อะเออปืน ปืนอันนั้นนะมัน ต่อยมันแบบว่าล็อกได้แต่มันก็ไม่สนุกอะ ปืนแบบนี้สนุกกว่าลองมาเล่นดูเออมันสนุกจริง ดูอย่างเดียวไม่สนุกหรอกนะ เอ้ยเข้ามาแล้วสามร้อยกว่า กูจะสี่ร้อยก็ไม่สี่ร้อยอีกนิดนึงเอง ไปต่อจ้ะ รอบนี้ไม่แผ่วหรอก จะหมดก็ให้มันหมดไปเลย เฮ้ยเปลี่ยนด่านแล้วมาลุ้นกันด่านอะไร ปลาหมึกไปแล้วต่อไปเป็นด่านอะไรนะ ลุ้นลุ้นลุ้นปูหรือเปล่าหรือว่า อะหรืออะหรือว่า ปลาเยอะมากทุกคนไม่รู้ว่าจะยิงตัวไหนแล้วโอ้โหเรียงกันมาเลยน่ะ เห็นปะปลาตัวนี้ก็ได้เยอะนะทุกคนนะ ได้เยอะว้าเต่ามังกรไฟมาแล้ว ปลาตัวนี้ได้เยอะนะคะแนนอะ สองร้อยสองร้อยเลยแหละ นี่ มาทาง ตูซะด้วยสิอ่ะเราก็ยิงไปเลยดิเข้าทางแล้วละ อ้าวโอ้ยไปกดเลยอ่ะยิงเป็นปืนหัวเดียวไปเลยขี้เกียจสลับละ จัดไปชุดใหญ่ นุ้ยสั่นมาแล้วนี่เป็นไง เอาสิ เปิดทางว่ะ หรือว่าแกสู้เราวะ ไม่รอดหรอก เฮ้ยเอ้ยมันจะสั่นอีกตัวหรือเปล่ามันจะสั่นไหม ต้องมาต้องมา คือยิงแบบไม่พักจริงๆนะยิงคือกดค้างไปเลยนะทุกคนกระสุนมันจะปล่อยออกมาให้เราเอง อ้าวเป็นของ เอ้ยเป็นไงก็เป็นของเจ๊อยู่แล้วปะ อู้ใส่มาแหลกเลยทีนี้ ยอมจำนน เพื่อเธอคนเดียวมาแล้ว อันนี้ก็จะมีปลาแบบว่าบังไว้อยู่เนาะก็อาจจะติดขัดนิดนึงนะทุกคนเอ้ย ไม่ได้ยิงนะแต่ว่ามาแล้ว มาเฉยเลยอืม เพราะว่ามันบังไอ้ตัวตัวใหญ่นู่นไง ไม่น่าได้แล้วมั้งนั่นเออ ยิงตัวอื่นดีกว่า อ้าวมันมาทางเราแล้วมันมาทางเราอีกแล้ว เอาดิยิงแบบนี้ไม่กดออโต้ด้วยนะเออยอมปวดมือนะคะ ยอมปวดมือจ้า ยอมปวดมือจ้า เอาสิเอาสิ เอ้ยเอ้ย <coughs> ยังไม่เข้านะทุกคน อุ้ยถ้าเข้ายาวๆไหลยาวๆนี่แบบ Amazing ไปเลยแต่ว่ามันก็จะมีบทบาทที่แบบว่า ไม่ปล่อยให้เราบ้างแหละอ่ะเข้ามาแล้วตัวหนึ่ง เข้ามาแล้ว โอ้โอโอ้โอ โอ้ นี่ใช้แบบ skill แบบสไลด์นะทุกคนนะสไลด์ข้างมาเลยนี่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 โอ้ ไม่แตกไม่แตก เริ่มอึดแล้วพี่เขาเริ่มอึดแล้วทุกคน เออเราเริ่มแบบ เริ่มจะไม่ไม่ใช่ทางของเราแล้วตอนนี้ เริ่มไปแล้ว เดี๋ยวเล่นอีกสักนิดสักหน่อยนะทุกคนนะ อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคนเก็บไว้เล่นวันพรุ่งนี้ด้วยเนาะเนี่ยเจ๊จะชอบเก็บไว้นะทุกคนเพราะว่าเราจะไม่เล่นหมดให้มันแบบศูนย์ศูนย์ในในเกมนะจะเก็บไว้เพราะว่าเผื่อวันอื่นๆด้วยเราจะไม่โลภนะทุกคนนะเออเราจะไม่เล่นจนมันมันหมดไปเลยเนาะ อ่ะโอเคก็เก็บไว้ดูต่างหน้าไงทุกคนเอออ่ะโอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าวันนี้ก็บ๊ายบายนะจ๊ะ